สำหรับ ในช่วงเวลาที่กำลัง ซึ้งๆนะครับ ขออนุญาตขอบคุณสปอนเซอร์เลยแล้วกัน มันเป็นช่วงที่แบบ กำลังปลื้มปิติไง เราก็ต้องขอบคุณผู้มีอุปการะคุณของเราทุกๆท่านนะครับ ท่านแรกเลยนะครับ ขอเสียงให้กับ JisuLife ได้ไหมครับ ซี พี
L'Oreal Journal
ดีน่า กังนำคลินิก
เบอร์ดี้ครับ และ โอ้ my god ยาวมาก บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน
เขากลัวมาเต็มอีกไง วันนี้เขาจัดมาเต็มๆเลย
ก็เขียนติดกันทำไมอ่ะ
<laughs> เขาวงเล็บไปด้วยนะ บี อี เอ็ม นะ
อ่ะไปเดี๋ยวเราจะอ่านว่าอะไร
บี อี เอ็ม
ฉันจะอ่านว่าย้อนกลับไปได้ไหมคะลืมแล้ว บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน
ว้าว แล้วก็ต่อมานะครับ คอนเสิร์ตนี้นะครับ เกิดขึ้นได้เพราะว่า เรามีโอกาสได้ทำ The Red Project นะครับผม ทั้งเราสองคนนะครับผม ร่วมกับทาง จี ดี เอส นะครับ ซึ่ง คอนเสิร์ตนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ เรามีโอกาสได้ต่อยอดมาจากภาพยนตร์ของพวกเราทั้งสองคนด้วยที่ ที่เรามีโอกาสได้ทำกันร่วมกับ จี ดี เอส นะครับผม ขอเสียงให้กับ ภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีที่ทำให้เกิดคอนเสิร์ตวันนี้หน่อยได้ไหมครับ แล้วก็ขอบคุณ พี่โต้งบรรจงนะครับ พี่ตั้มวีรชัยนะครับ ที่ชวนเราสองคนมาทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นหนังนี้ แล้วก็มาจนถึงคอนเสิร์ตนี้ครับ พี่โต้งนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ ทุกคนกับพี่ตั้มด้วยนะครับ ขอเสียงให้พี่โต้งกับพี่ตั้มดังๆด้วยครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมผู้กำกับของเรานะครับ พี่หมูชัยนพนะครับ แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนขอเสียงด้วยครับ
แล้วก็ขอบคุณทาง จี ดี เอช มากๆนะครับผมที่ที่ให้โอกาสเราทั้งสองคนมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทีมงานของ Billkin Entertainment แล้วก็ พี พี Krit Entertainment ทุกคนที่เอาลิ้นพันกันไปหมดเลยว่าเดี๋ยว ทีมงานของ Billkin Entertainment แล้วก็ พี พี Krit Entertainment ทุกคนนะครับที่ ตั้งใจทำงานกันมาอย่างเต็มที่เหน็ดเหนื่อยตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ รวมถึงการทำโปรเจกต์นี้ก็ทุกๆคนเต็มที่มากๆนะครับ ขอเสียงให้กับทีมงานของทั้งสามบริษัทเลยนะครับผม
ครับแล้วก็แขกรับเชิญสุดแสนจะน่ารักของเรานะครับผม เป็นแม่ปุ๊แล้วก็อาม่าแต๋วนะครับที่มางานแต่งเป็นแบบญาติผู้ใหญ่ แต่เราไม่ได้เจอเลย
เจอข้างหลังไง
เจอข้างหลังแล้วขอเสียงด้วยครับ
เจอข้างหลัง แล้วก็ขอเสียงให้กับเจ้าแม่เมืองบวยของเรานะครับผม พี่รัศมีแขครับผม บวยอร่อยมากนะครับผม
เจ้าพ่องานแต่ง
เจ้าพ่องานแต่งอีกหนึ่งท่านนะครับผม
ครับผม พี่หนึ่ง อี ที ซี ครับ
แล้วก็คอนเสิร์ตสำหรับคอนเสิร์ตนี้นะครับ The Wedding Concert นะครับ ก็ประกอบไปด้วยทีมงานมากมายนะครับ แสงสีเสียงเวทีนักดนตรีแดนเซอร์ ทีมงานจัดการอะไรต่างๆ ทีมงาน operate อะไรต่างๆ แล้วก็ทีมงาน in-house ทุกคนนะครับ รวมนับกว่าหลายร้อยชีวิตนะครับผม ก็คอนเสิร์ตนี้จะไม่มีทางออกมาสมบูรณ์ แล้วก็ออกมาเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นได้ ถ้าเกิดว่าขาดทีมงานพวกนี้นะครับ
นี่
แล้วก็ไม่เขารู้เอ้ยจุ๊บ
เอาขอเสียงให้พวกเขานะครับ
ใช่ ขอบคุณครับ สุดยอดมากคนเหล่านี้ แล้วก็สุดยอดไปยิ่งกว่านะครับ ก็คือ ทุกๆคนที่ให้การ support พวกเรามาตลอดนะครับผม ทุกๆคนที่มาดูกันอยู่ตรงนี้ทั้งใน hall แล้วก็ใน live streaming ด้วยนะครับ ทุกๆคนก็เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของพวกเราทั้งสองคน แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ ที่ทำให้เรามีความสุขทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้ทำคอนเสิร์ตหรือว่าทำงานอะไรออกมานะครับ เพราะว่าเราได้รับการสนับสนุนและแรงใจแรงกายแรงใจที่ดีจากทุกคนมาตลอดนะครับ วันนี้ก็เช่นกันก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ที่รักพวกเราแล้วก็ให้การสนับสนุนพวกเรามาตลอดนะครับผม ขอเสียงให้ตัวเองดังๆหนึ่งทีได้ไหมครับฮะอะไรนะฮะฮะ
เขาบอกว่าพีพีสวยมาก
อ๋อโอเค
ไม่รู้พูดอะไรสวยมากสวยมากถูกต้อง
ก็ แล้วก็สุดท้ายของสุดท้ายนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณพีพีนะครับที่ ที่เอ่อ เป็น คนที่น่ารักอยู่ตลอดนะครับผมเป็นคนที่ที่ที่ สำคัญมากๆนะครับผมในชีวิตผมนะครับผมตั้งแต่ เกือบจะสิบปีที่แล้วนะครับตั้งแต่รู้จักกันมาก็แทบจะ มีพีพีอยู่ในชีวิตมาตลอดนะครับผมในทุกๆทุกๆ angle ของชีวิตนะครับแล้วเขาก็เป็นคนที่ที่ support แล้วก็ให้ความหวังดีแล้วก็ มอบสิ่งดีๆให้กับผมมาตลอดนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ที่เดินทางร่วมกันมาจนถึงวันนี้นะครับจนวันที่เราทำคอนเสิร์ตนี้ร่วมกันแล้วก็ กำลังจะเป็น โปรเจกต์สุดท้ายของ The Red Project ร่วมกันนะครับผมก็ดีใจทุกครั้งที่ที่ทำงานกับ พี พี แล้วก็ ภูมิใจในตัว พี พี ทุกๆครั้งนะครับที่เห็น พี พี เก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เดินไปข้างหน้านะครับก็จะ รักแล้วก็ support พี พี ตลอดไปครับ
ฮะ ก็ ก็อยากขอบคุณขอบคุณบิวกิ้นเหมือนกันครับผม จริงๆโปรเจกต์นี้จะ เกือบจะไม่เกิดขึ้นแล้วครับ เพราะเรางอนกัน แต่ว่าขอบคุณขอบคุณเขามากกว่าที่ ที่ทำให้การงอนกันครั้งนั้นเนี่ย มันทำให้เราเข้าใจอะไรต่างๆของกันและกันมากขึ้นแล้วก็
ผมไม่ได้งอนนะผมไม่ไม่พอใจ
ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ ทำให้โปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้น เพื่อทุกๆคนตรงนี้ได้แล้วก็ ดีใจทุกๆครั้งเหมือนกันที่ ได้ทำงานร่วมกันได้ อยู่ด้วยกันมีเวลาด้วยกันแล้วก็ทุกๆครั้งมันเป็น มันเป็นความทรงจำที่ที่มีค่าสำหรับพี่มากๆขอบคุณครับ ทราบครับ
แล้วก็เราก็จะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงที่ เราจะร้องกัน เฉพาะ
เราจะได้ลองไหม
แล้วเราร้องไห้ เราร้องแล้วเราก็จะร้องไห้อีก เพราะว่ามันซึ้งมาก ก็เป็นเพลงที่ที่ ในในในความทรงจำผมเพลงนี้เป็นเพลงที่ที่ เป็นเพลงสุดท้ายของโปรเจกต์ BKPP นะครับซึ่งเป็นเป็นเพลงที่ ที่มันมีความทรงจำหลายๆอย่างมากเลยครับ
ยังไม่ได้ร้องเลย
แล้ว แล้วก็แล้วก็อยากจะร้องเพลงนี้ เฉพาะวันที่เป็น bookmark ใหญ่ๆของผมกับพีพีนะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเพลงอะไรนะครับเพราะว่าใน Twitter น่าจะมีเห็นกันอยู่แล้ว แต่ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะช่วยกันร้องตามดังกว่าเมื่อวานนะครับ